แล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผมครับในเกม Minecraft นะครับ ผมก็จะมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสิบ นะครับ คืออันที่แล้วนะครับ ผมทำหายครับ คือเอ่ออันที่ผมอัดคลิปไป อี พี หนึ่ง ตอนนั้นนะครับ มันหายครับ ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่ เริ่ม อี พี หนึ่ง ใหม่นะครับ ถ้าผมก็ไปเรียนรู้เทคนิคการเล่น Minecraft มาเพิ่มครับ ก็ในคลิปอาจจะถ้ามีเสียง เอ่อ เสียงพัดลมหรือเสียง เอ่อ อื่นๆมารบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ประเด็นก็คือผมก็จะมาทำซีรีส์ใหม่ ก็คือ Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับ อันเก่าผมทำเป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ มาเริ่มเล่นกันเลย ก็อย่างแรกก็ต้องตัดไม้อยู่แล้ว ถ้าไม่ตัดไม้ก็ไม่มีไม้ในการใช้งานนะครับ ถ้าเกิด เอ่อ ผมทำซีรีส์นี้จบ ผมจะเปลี่ยนใหม่ก็คือ หนึ่งร้อยวันใน Minecraft นะครับ ผมก็จะหาที่สร้างบ้านก็คือตรงนี้ครับ ที่สร้างบ้านที่แจ่มมากๆเลย ว้าว เฮ้ย ตรงนั้นก็มีภูเขาหิมะด้วยนะครับ ก็เฮ้ยมีหมู ก็ตรงนี้แหละที่เหมาะกับการสร้างบ้าน ก็คราฟไม้มานะครับ แล้วก็คราฟสติ๊กมาสองอัน แล้วก็คราฟ อ่า โต๊ะคราฟมา แล้วก็ซื้อเอาที่ขุดไม้ครับ ก็ไปขุดหินกันเลยนะครับ หาหินก่อน อ่า เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ผมก็จะขอตัดเป็น เออ ก็ครับ ขอตัดไปสักพักหนึ่งครับ เพราะผมนั้นต้องไปหาที่ฟาร์มหินดีๆนะครับ เอาละครับ ผมก็เจอจนได้นะครับ แหล่งในการฟาร์มหินนะครับ ก็มันก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ แต่ที่ผมในเมื่อกี้ครับ คือมันไม่ค่อยเหมาะนะครับ แต่ผมเจอแล้ว ซึ่งนะ ตอนนี้ผมก็ทิ้งตัวเขาตรงนั้นเลย เพราะผมต้องการสร้างต้นไม้บ้านบนเขาบ้านต้นไม้ โอ้ แล้วผมก็ได้ฆ่าแกะประมาณสามตัวนะครับ แล้วก็ได้มาพอดีเลย ผมก็จะทำการคราฟตัวคราฟมาใหม่ แล้วก็เตรียมที่จะเผาอาหารที่ผมฟาร์มจากแกะมา แล้วก็เจอแพะด้วย ซึ่งผมไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดผม เอ่อ ไปอยู่ใกล้มันนานขนาดนั้น ผมชัวร์เลยว่ามันต้องขวิดผมแน่ แล้วผมก็ต้องไปเกิดไกล ถ้าผมไม่ได้นอนบนเตียง ผมต้องทำการคราฟหิน เอ้ย คราฟเตาเผาก่อน ถ้าไม่คราฟก็ตาย พอผมสร้างบ้านเสร็จทำทำอะไรเสร็จผมก็จะปิดคลิปเลย เดี๋ยวไปเอาถ่านตัวนั้นก่อน จะทันไหมเนี่ยดูอาหารผมครับ เหลือสามหลอด โอ้โห สุดยอดไปเลย เอาขุดถ่าน ผมคิดว่าน่าจะเอาไปประมาณห้าก้อนพอนะครับ ถ้าไม่เอาไปประมาณห้าก้อนก็สี่ก้อน แต่ผมขี้เกียจมาขุดใหม่ก็เลยเอาไปประมาณห้าก้อนนี่แหละ อ่ะ ขี้เกียจขุดนานเพราะว่าเดี๋ยวหิวตายซะก่อนสวัสดีแพะ ขิดไหมเนี่ย โอเคไม่ขวิด รีบเผาอาหาร ถ้าไม่เผาก็ตายเลย แล้วก็คราฟ ที่ขุดหิน เพื่อไปขุดถ่านเพิ่ม ไม่นะ อาหารเหลือไม่มากแล้ว ผมไม่รู้นะว่าถ้าเกิดฆ่าแพะไปมันจะได้อะไรอะ ถ้าเกิดมันได้ผมจะได้เลี้ยงแพะ ไม่นะ เหลือสอง อุ๊บ มีประมาณห้าก้อน ฟาร์มหินด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ มันแปะนั่นแหละ โอ้โห เฮ้ย เตาผิง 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 ขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อย อู้ ครบสี่อันพอดี เยี่ยมยอด กระเทียมดอง ปึ๊บ โอ้โห คือดีมากๆเลยครับ ช่วงอันแรกๆครับ ไม่ต้องไปฆ่าวัวเยอะๆครับ กินเนื้อแกะก็ได้นะ ลองฆ่า อ่า แพะดูสิ เฮ้ย มันไม่สู้อ่ะ ให้เตเวล โอ้โห ฆ่าแพะปุ๊บ ดูครับ แพะมันเกิดเพิ่มอีกสองตัว นู่นนู่น เดี๋ยวมาตัดไม้เพิ่มก่อนนะครับ ก็ผมจะได้สร้างบ้านสักทีเนาะ ถ้ามาได้สร้างบ้าน ก็ ผมก็จะไม่ปิดคลิป ว้าว เฮ้ย เดี๋ยว โห เฮ้ย สวยจังเลย เดี๋ยวผมมาทำบ้านริม อ่า ตอนนั้นเป็นบ้านหลักผม ต่อไปผมก็จะมาสร้างบ้านรองตรงนี้เพราะว่ามันสวยดี วิวสวยมากเลยครับทุกคน ดูสิครับ โห วิวดีมาก ต้องรีบแพะอีกแล้ว รีบสร้างบ้านดีกว่า ถ้าไม่สร้างนี่คือตายแน่ๆ โอ้ คราฟเตียงด้วย ถ้าไม่คราฟก็ไม่ได้เชฟ โป๊ะ สร้างบ้านดีกว่า สร้างบ้านแบบประหยัดไม้ที่สุดนะครับ เฮ้ย อ่า มาประมาณนี้พอ เก็บ โอเค เยี่ยมยอด เอาประมาณ นี้พอ ปึ๊บ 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 บ้านเล็กๆก่อน ชั่วคราวนะครับ เออ ชั่วคราว เดี๋ยวผมจะขยายให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ก็นะ มันเป็นบ้านที่ผมต้องรีบสร้าง ถ้างั้นมันก็จะมืด แล้วผมก็ต้องนอน เดี๋ยวคือไม้มันด้วยครับ ถ้าไม้มันน้อย ผมก็จะทำไม่ได้ อึ๊บ ผมก็เลยต้องทำบ้านเล็กๆไปก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาทำเหมือง แล้วก็ เราก็จะมา ขยายบ้านกัน โอเค ยี่สิบเจ็ดบล็อกน่าจะพอ แต่พื้นนี่เราเอาพื้นเป็นหินเลยดีกว่า โอเค ได้ ไม้มาแล้ว โอเค อ่า ท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ถึงตอนนี้ครับ ผมก็มี อ่า เรื่องที่ว่าจะบอกก็คือ ที่ผมลงคลิปช้าทุกๆครั้งก็คือ ผมก็ต้องตัดต่อคลิปครับ แล้วก็ต้อง เรียนออนไลน์ด้วยครับ คือออนไลน์เนี่ย บ้านผมมันไฟดับใช่ไหมครับ ผมก็เรียนออนไลน์ไม่ได้ พอเรียนออนไลน์ไม่ได้งานมันก็เยอะ ผมก็เลยต้องมาเคลียร์งานครับ ก็ ขอให้ทุกคน รอคอยคลิปผมมาแล้วกันนะ โอเค บ้านก็ใกล้เสร็จเรียบร้อย คาประตูพอดีเลย สวย เดี๋ยว พี่ขุดสิ เยี่ยมยอด ปึ๊บ ปึ๊บ เยี่ยม เยี่ยมเลย เราก็จะวางพื้นเป็นหินเลยนะครับ เอาทุบเตียงอีกเวนละ ช่างเถอะ เราก็จะปูพื้นด้วยหินนะครับ อี พี หน้าผมก็จะทำเป็นเหมือง แล้วก็ขยายบ้าน ส่วน อี พี สามผมคิดยังยังคิดไม่ออกครับว่าทำอะไรดี อุ๊ย ว้าว ทำ เออ บ้าน ในบ้านผมมีถ้ำเลยเนี่ย โอเค งั้นเราจะทำเหมืองในบ้านเราดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่า มันไม่สวย ปึ๊บปึ๊บ เชิบ เชิบ เรียบร้อย แล้วก็วางเตียงโป๊ะ หมดละ เซฟอ่ะ โอเค ว้าว อะ หืม ทำไมต้องมาเกิดตรงนี้เอ้ยเอ้ยสมวิ เอ็น พี ซี อุ้ยอืมติดคลีไปซะ ต้องเอ้ยมันมันชนไหมเนี่ย โป้งโป้ง ตายซะตาย โอเคผมชัวร์เลย ฆ่าแพะแล้วไม่ได้อะไรเลยอะ โอ้โห ไอ้แพะ ที่แกเกิดบนบ้านเลยเนี่ย สุดยอดไปเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับ ในคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมดูสนุกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ